สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับในรายนี้ขออนุญาตนำพาท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องของการดูคะแนนการสรรหา ของสายงานผู้บริหาร เทศบาลในตำแหน่งรองปลัดเทศบาลหรือว่า นักบริหารงานท้องถิ่นในระดับกลางนะครับ ซึ่งสามารถที่จะขอดูผลคะแนนการสรรหาได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามหนังสือ ว สองสี่ ที่ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขออนุญาตนำพาท่านมาทำความเข้าใจในหนังสือฉบับนี้ ซึ่งเป็น หนังสือที่ ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เนื้อหาสาระครับ มาดูในรายละเอียดนะครับว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรในการขอดูผลคะแนนนะครับ ในประกาศ ได้ระบุเอาไว้ครับว่าหลักเกณฑ์และก็วิธีการขอดูคะแนนการสรรหา ในครั้งนี้เนี่ยหนึ่งก็คือ เรื่องของหลักเกณฑ์และวิธีการขอดูผลคะแนนการสรรหา หนึ่งจุดหนึ่ง ในเรื่องของหลักเกณฑ์ขอดูผลคะแนนการสรรหาเนี่ย ก็ให้ผู้เข้ารับการสรรหาสอบถามผลคะแนนการสรรหาเฉพาะของตนเองนะครับ ท่านจะไปให้คนอื่นสอบถามให้ไม่ได้หรือท่านจะไปสอบถามให้คนอื่นก็ไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะสอบถาม ผลคะแนนของตัวท่านเองได้เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางไปรษณีย์นะครับ โดยถือเอาการตีตราประทับของไปรษณีย์เป็นสำคัญ ในข้อที่ หนึ่งจุดสอง ได้บอกถึงวิธีการขอดูผลคะแนนการสรรหา ให้ผู้ที่เข้ารับการสรรหาเนี่ยส่งคำร้องขอทราบผลคะแนน แล้วก็ซองจดหมาย ที่จ่ายหน้าซองถึงตนเอง พร้อมติดสแตมป์ มาที่ศูนย์ สอบ ตามที่ท่านเห็นขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ แต่ในที่อยู่ที่ใช้ในการจัดส่งเนี่ยแต่ผมจะเอาลิงก์ ของที่อยู่ไปไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้หรือท่านอยู่ในกลุ่มท่านอยากได้หนังสือฉบับนี้ว สองสี่ ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยท่านก็ทักเข้ามาในกลุ่มแล้วก็ได้ เดี๋ยวทีมงานจัดส่งไฟล์ หนังสือฉบับนี้ให้ในกลุ่มที่ท่านที่ท่านอยู่ ใน ข้อที่สองครับได้บอกถึงหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขการขอดูกระดาษคำตอบ หลักเกณฑ์การขอดูกระดาษคำตอบเนี่ย ผู้เข้ารับการสรรหาที่ประสงค์ดูกระดาษคำตอบของตนเองต้องยื่นคำร้อง ที่ อาคารหอประชุมของมหาวิทยาลัย และก็การขอดูกระดาษคำตอบเนี่ยอนุญาตให้เข้าดูกระดาษคำตอบได้เฉพาะผู้ที่ เข้ารับการสรรหาที่ยื่นคำร้องแล้วก็จะให้ดูกระดาษคำตอบของตนเองเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการขอดูกระดาษคำตอบนะ หนึ่งก็คือกรอกรายละเอียดในคำร้องตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะครับแล้วก็ยื่นคำร้อง พร้อมกับ แนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาบัตร ประจำตัวสรรหาด้วยตนเองณอาคารหอประชุมของมหาวิทยาลัย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันราชการแล้วก็ระบุเวลาเอาไว้ด้วยนะครับว่า เก้าโมงถึง สี่โมงเย็น ผู้ที่เข้ารับการสรรหาที่ยื่นคำร้องตามข้อหนึ่งตรงนี้นะครับต้องมาตามวันเวลาและก็สถานที่ที่นัดหมายนะครับพร้อมนำบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้และก็บัตรนัดในการดูกระดาษคำตอบมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ ถ้าไม่มาตามวันเวลาและสถานที่นัดหมายจะถือว่าสละสิทธิ์ในการ เข้าดูกระดาษคำตอบ ในเงื่อนไขในการขอดูกระดาษคำตอบนะครับหนึ่งก็คือห้ามนำโทรศัพท์มือถือ วิทยุติดตามตัว เครื่องมือและก็อุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด วัสดุอุปกรณ์อื่นใดหรือเอกสารอื่นๆ เข้าไปภายในสถานที่ดูกระดาษคำตอบ และก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพหรือทำสำเนาหรือทำนำกระดาษคำตอบหรือเอกสารอื่นออกจากสถานที่ดูกระดาษคำตอบโดยเด็ดขาด นี่เป็นเงื่อนไขของการขอดูกระดาษคำตอบนะครับ มาดูตัวอย่างครับ มีตัวอย่าง เอกสารแนบท้ายประกาศของคณะอนุกรรมการสรรหาพนักงานเทศบาล ให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารในเรื่องของหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขการขอดูผลคะแนนการสรรหาและก็กระดาษคำตอบ พนักงานเทศบาลผู้เข้ารับการสรรหาให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารลงวันนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งก็คือจะต้องกรอกแบบฟอร์มคำร้องขอทราบผลคะแนนของตนเองตามแบบท้ายประกาศนี้นะครับ อยู่ในไฟล์นี้แหละ สอง แนบซองจดหมายที่ระบุถึง ตัวท่านเองให้ครบถ้วนนะครับ สาม แนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐ โดยรับรองสำเนาถูกต้อง สี่ จัดส่งเอกสารทั้งหมดตามที่อยู่ที่เห็นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ แล้วก็มีตัวอย่างของซองจดหมายด้วยนะครับนี่คือเป็นตัวอย่างคำร้องครับ ในคำร้องต้องเป็นไปตามรูปแบบนี้นะครับ เป็นตำแหน่งรองปลัด เทศบาล นักบริหารงานท้องถิ่นในระดับกลางนะครับ นี่แล้วก็มีตัวอย่างของซองจดหมาย ก็ส่งถึงมหาวิทยาลัยมีชื่อท่านนะครับแล้วก็ อันนี้คือเป็นซองที่ส่งส่งมานะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นซองที่ตอบกลับ นะครับระบุที่อยู่ของท่านด้วยนะครับ นี่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือช่วงที่ ท่านสามารถที่จะเข้าดูหรือขอดูคะแนนการสรรหา รองปลัดเทศบาลหรือว่านักบริหารงานท้องถิ่นในระดับกลาง ย้ำว่า ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์นะครับและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ